แม่นีทนไม่ไหวเคลื่อนไหวแล้วหลังลูกสาวแมท ภีรนีย์เลิกทายาทโบนันซ่า ต้องบอกว่าหัวอกคนเป็นแม่ แม่นีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังเลิกสงกรานต์ เตชะณรงค์ทายาทคนโตโบนันซ่าเขาใหญ่ต้องบอกว่าถูกจับตามองความสัมพันธ์มาพักใหญ่ สำหรับทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่สงกรานต์ เตชะณรงค์โดนจับตามองควงดาราสาวมอ ไปกินน้ำเต้าหู้เลยทำเอาหลายๆคนโยงไปว่าความสัมพันธ์ของสงกรานต์แมท ภีรนีย์เลิกกันแล้วหรือไม่เพราะช่วงหลังดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่มีรูปคู่ด้วยกันมานานแล้ว และล่าสุดทางด้านแมท ภีรนีย์ประกาศปิดฉากรักทายาทโบนันซ่าสงกรานต์แล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคน พอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามมาจนสุดทางแล้ว ยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ป๋าไพวงศ์กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รัก และเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆที่ไม่ออกมาพูดตอนแรก เพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง เป็นดีเทลที่ไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ เวลาเรามีปัญหากันแล้วคุยกันมันไม่ถูกแก้ มันไม่จบ ก็อาจจะเป็นความที่แมทก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ก็ออกมาโดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าออกมาแล้วออกเลย ในขณะที่หลังจากการสัมภาษณ์ หัวอกคนเป็นแม่อย่างแม่นีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังเลิก สงกรานต์ เตชะณรงค์ทายาทคนโตโบนันซ่าเขาใหญ่ โดยแม่นีก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า สามสิบสี่ ปีเต็มแล้วนะเจ้าลูกสาวคนเดียวของแม่นี เราแม่ลูกผ่านเรื่องราวด้วยกันมามากมายจนแม่ได้เข้าใจลึกซึ้งว่าความรักที่มีต่อครอบครัวที่มากพอทำให้เราสามารถทำทุกอย่าง แม้สิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะทำมันได้สำเร็จ ลูกคือดวงใจกำลังใจแรงบันดาลใจของแม่เสมอมา ไม่ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์ใด เราพร้อมเคียงข้างกันโดยไร้เงื่อนไขเสมอมา จงเดินหน้าพร้อมพัฒนาตัวเองในทุกก้าวเสมอ อุปสรรคมันคือเครื่องเจียระไนเราท่องไว้ และผ่านทุกอย่างให้ได้อย่างสง่างามนะลูก แม่ขออวยพรให้ลูกจงพร้อมด้วยสติ และปัญญาที่ดี สุขภาพกายใจแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคน เป็นโชคดีของผู้คนอื่น ที่ได้พบเจอลูกนำพาความสุขความเจริญสู่ตนและครอบครัวนะคะ เจ้าแมทของแม่รักที่สุดจากแม่นี